ายเลยฟรีอ่ะ ฟรีเอาหน่อยดินะโมตะสะพะกาโอ้โหไม่ลงว่ะฟรีไม่ลงอ่ะทำไมวะ มาดอกนี้ปับเข้าไปดอกโอ้โหเงินเราว่าเมกะ372 บาทถือว่าเอาเรื่องเอาใจ
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสุขและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน อายุไม่ถึง 18 ปี ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับกระผมอีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับเกมไดโนเสาร์นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ามาวันนี้ขอไม่พูดมากทำเพลงเลยแล้วกันนะขอสักเกมเลยแล้วกันเด้อสูไปกันจ้าวันนี้ก็พาทุนมา520 บาททุนแบบนี้ขอเล่น bet เท่าไหร่ดีจ๊ะขอคลิปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะมาขอเล่น bet 10เลยกัน bet 10ลายนอก10หมุนยาวไปยาวไปฮะผมขอลองเชิงไดโนเสาร์แป๊บดูซิไดโนเสาร์10หมุนนะถ้า10หมุนมันจ่ายใช่ไหมมันจ่ายแล้วก็ไปต่อเลย50หมุนถ้ามันไม่จ่ายแล้วก็ต่อเลย30หมุนอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเรามีสูตรมาแนะนำตลอดเวลาทุกคลิป คลิปที่เราลงอ่ะมีสูตรทุกคลิปนะจ๊ะใครที่แบบว่าเล่นสล็อตแล้วมันไม่จ่ายเลยไม่มีสูตรอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยก็ลองมาดูคลิปนี้ได้คลิปนี้มีสูตรแบบมาดูช่องนี้ได้นะมีสูตรมีทุกสูตรอ่ะจะเอายังไงแตกทุกสูตรอ่ะลอก ทุกเวลาอะไรวันนี้เห็นปะ10หมุนไม่จ่าย10หมุนไม่จ่ายเลยหายไปในพริบตาคิดเอา เย็ดเครไดโนเสาร์เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมาขอไหลนอกเบิร์นไปเลย30หมุนครับผมนะนี่สูตรของผมเองนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นมาตามกันได้ลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยเด้อฝากไปจิ้มลิงก์สักนิดหนึ่งนะจ๊ะใครที่แบบว่าสายสล็อตของจริงก็ฝากไปจิ้มลิงก์ด้วยนะมา free spin ลง3ตัวขาด1โอ้โหไม่ลงอ่ะท่านผู้ชมปะมาไหลรู้ก็ต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม่จ่ายเลยไม่จ่ายเลยปั๊บโอ้โหตัวคิวมาดอกนี้มา4บาทโอ้โหเรียบร้อยโหตัวแพงมา8บาทเยเคคูณ3ลงไป12บาทเอาแล้วโอ้โหมาเต็มจอไปดอกนี้88บาททำไมมาน้อยจังวะ ทำไมมันมาน้อยจังวะคูณก็เยอะแล้วนะ คูณก็ต้องเยอะทำไมมาน้อยจังวะ ปาไปดอกนี้100บาทเย็ดเคเอาเรื่องกระเบี้ยงแตกหาท่านผู้ชม ปั๊บปั๊บปั๊บฟรีก็ไม่ลงเนาะลีลาช้าชิบหายเลยฟรีอ่ะ ฟรีเอาหน่อยดิ นะโมตะสะพะกาโอ้โหไม่ลงว่ะฟรีไม่ลงอ่ะทำไมวะ มาดอกนี้ปับเข้าไปดอกโอ้โหเงินเราว่าเมกะ372บาทถือว่าเอาเรื่องเอาใจนะ เห็นปะสูตรผลเอา สูตรผมเอาเรื่องอยู่แล้วผมบอกเลยว่าผมอะเล่นเกมนี้มาเป็น10ปี เป็น10 10โอ้โห มาเต็มแผงเมื่อกี้30 บาทคูณ5ไปดอกนี้50เย็ดเคไว้ลง1ตัวไว้ลง1ตัวตัวเองมาเต็มแผงอ่ะ240ปาไปดอกหนึ่ง40 บาทเย็ดเคเอาเลี้ยงกระเบียงแตกฮะ แบบนี้นาโม3จบก็ไม่ไหวฮะนาโม โอ้โหเงินรวมเมกะ423 บาทโอ้โหมาน้อยแต่มาอยู่นะจ๊ะบอกเลยว่ามาน้อยแต่กำไรอะครับมาน้อยแต่กำไรอะครับ free spin free spin สเกตตึงสเกตุยลงมา สวย สวยลงแบบนี้ก็สวยนะครับแปบหมุนอย่าไปอย่าไปกระโป ผมชอบนะ free spin แบบว่าถ้ามันเข้าฟรีฟรีอ่ะถ้ามันเข้า free spin แบบเกมไดโนเสาร์ใช่ไหมเพราะว่ามันจะมีแบบเพิ่มหมุนทุยเพิ่มหมุนให้ด้วยฟรีพวกเนี้ย ก็ดีไปอย่างนะ ดูดิกำไรมาเมื่อกี้เอามา500กว่าตอนนี้ได้มา 1,158 แล้ว คิดเอาตึงไม่ตึงอะครับโอ้โหปาไปดีโหได้เพิ่มมาอีก2หมุนนะครับน้องๆคิดเอาได้เพิ่มมาอีก2หมุนนะฮะเนี่ยผมชอบมันแบบนี้แหละ ไปครับผมเรามาไหลกันรู้ก็ต่อยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะผมบอกเลยว่าใครที่สนใจอยากเล่นตามลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้ลิงก์สมัครผมปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะไปกันครับผมโอ้โหเพย โอ้พระเจ้ามันก็จะเพิ่มรัวๆเลยเนาะหมุนนะเพิ่มก็จริงแต่ไม่จ่ายให้กูเลยปาไปดอกนี้มา18 บาทไว้ลง1ตัวโอ้โหปาไปดีไว้ลง2ตัวมาไปดอกนี้528 7K ขออีกได้ปะโอ้โห คูณเท่าไหร่เมื่อกี้นาโมโอ้โหเงินเรา super mega 576 บาท เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องกระเบียงแตกฮะโอ้โหคูณเข้าไปรัวๆเลยฮะปาไปดอกนี้คูณ10มา120ต่อเจมาว่าโอ้โห82 บาทมาฮะ เอาเรื่องว่ะท่านผู้ชมเงินมันก็โตฮะ2,200ทุย2,200เอ้ย202 บาทก็ว่าอายุทำไมมันติดติดขัดขัดพูดอะไรไม่ค่อยเป็นโอ้โห ใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจมันอยู่ที่เงินเราแล้วอะตอนเนี้ยคิดว่าเอาไปทำอะไรดีประมาณเนี้ย โอ้ยโอ้โหตัว A มาแถวนี้ทุยตัว A มาแถวนี้ตัว K มาโอ้โหเรียบร้อย87 บาท 7K คูณ14คูณมันไม่ลงนะถ้าคูณแบบ คูณลงลงลงอ่ะคูณแบบลงรัวๆแล้วไอ้นี้ก็จ่ายรัวๆเลยประมาณเนี้ยแบบ โหดเลยอ่ะโหดแบบว่าโหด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 จริงๆอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับเกมด้วยไม่เกี่ยวกับสูตรผม คูณ15ใบดอกนี้มา60 บาท 7K เอาเรื่องอยู่นะแบบนี้นะโมโอ้ยโอ้โอ้โห202 228 บาทนะจ๊ะ เห็นปะมันไม่ไปไหนแล้วไอ้หมุนพวกนี้เห็นไหมเข้าฟรีรอบเดียวคือคุ้มอ่ะคุ้มเลยอ่ะ เข้าฟรีรอบเดียวคือคุ้มอ่ะท่านผู้ชม ได้เพิ่มมาอีกหมุนนึงอ่ะคิดเอาคุ้มไม่คุ้มอ่ะคุ้มไม่คุ้มก็คิดเอาได้เพิ่มมาอีกหมุนนึงอ่ะ ตัวเอป่ะโอ้โห เงินลาวาก็โตมา270มาหมุนสุดท้ายโอ้โหยังไม่สุดท้ายอีก ยังไม่ใช่หมุนสุดท้ายอีกอ่ะคิดเอาตึงไม่ตึงอ่ะครับ โอ้ shit what the fuck เลยอ่ะ โอ้ shit what the fuck bro มาดิไปเต็มแม่งมาดอกนี้110 บาท ถ้าคุณ21ลงนะเมื่อกี้คือหวานแล้วเอ้ยรวมมาดอกนี้รวมเป็น 1,732 ถือว่าเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า มาเรามาไหลนอกกันต่อมาขออันนี้เปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหเปิดเทอร์โบแต่ไม่จ่ายฮะไว้ลง1ตัวปาไปดอกนี้ มาเดี๋ยวคูณ2ไป1 บาท 7K ไม่จ่ายเลยว่า โอ้โหเข้าฟรีมันจ่ายแล้วไหลนอกมันก็ไม่จ่ายอะ ลงมากนะเนี่ยตบกับบานแม่งเลย <laughs> พูดคำหยาบไปก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะ ไม่จ่ายเลยครับไม่จ่ายเลยครับมา พอเลยพอเลยขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะ ไปฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจ้ะบ๊ายบายจ้ะจูจู